โอ้โห ฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยละค่ะ ล่าสุดค่ะมีการเปิดเผย งานปั้นนะ ที่เป็นรูปของน้องลิซ่าต้องเรียกได้ว่าเป็นไวรัลมากๆเลย ล่าสุดค่ะอย่างเพจ Atlantic Brand ได้ออกมาโพสต์งานปั้น แล้วก็เขียนข้อความเอาไปว่า ลูกสาว4 ขวบอยากเจอลิซ่าอยากให้มาที่บ้าน คนเป็นพ่อก็ทำได้ดีที่สุดแค่นี้ล่ะ ปั้นมาตั้งไว้ที่บ้านเลย โอ้โห พี่เขาปั้นมาค่ะทุกคนแล้วก็บอกต่อว่าจะได้เจอทุกวัน จะปั้นทั้งทีผมว่าซีนนี้เหมาะสำหรับคนไทยสุดละ ถึงจะเคยมีดราม่าก็ตามแต่ผมว่ามันสวยมากๆ และช่วงนี้ผมก็ทำงานพุทธศิลป์เยอะด้วย เข้าทางเลยพ่อจัดเต็มให้สุดๆและนะลูกสาวไว้สร้างแรงบันดาลใจนะ และก็แท็ก BLACKPINK LISA Thailand ค่ะ โอ้ my god ทุกคนนี่คือฝีมืองานปั้นนะคะ ของพี่คนไทยของเรา ก่อนอื่นเลยค่ะ พี่เขาทำได้โคตรเหมือนแล้วก็สวยมาก สุดยอดผลงานจริงๆ ตอนแรกแอดเห็นนะแอดก็ว่าเอ๊ะ มันเป็นภาพ 3D หรือเปล่า โอ้โห ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นงานปั้น เพราะว่าเขาระบุว่าเป็นงานปั้นนะเพื่อนๆ หลายคนเข้าไปสอบถามว่าพี่คะมี pre-order ไหมอะไรแบบนั้นเลยน้องลิซ่าได้เห็นอาจจะมาขอสั่งซื้อก็ได้นะคะเนี่ย สุดยอดฝีมือจริงๆค่ะ ซึ่งพี่เขามีชื่อว่าพี่เอนะคะ พี่ที่เป็นคนปั้น คือเหมือนมากเลยก็สวยมากจริงๆ และก็หลังจากที่มันเป็นไวรัลมีการแชร์กันเยอะมากๆ พี่เขาก็ตกใจค่ะ ได้ออกมาโพสต์อีกครั้งเลยก็บอกว่าตกใจมากลงเฟซ1ชั่วโมงเกือบ 300 แชร์ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ลิซ่าต้องได้เห็นแล้วล่ะแบบนี้ฮ่าฮ่าโอ้แอดขอให้น้องลิซ่าได้เห็นเลยนะคะ คงปลื้มมากๆ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ 300 แชร์แล้วนะคะคุณพี่ ตอนนี้มันปาไป 1,900 แล้วก็น่าจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ หลายคนได้เห็นก็คือว้าวมากจริงๆ อิจฉาลูกสาวคนสวยเลยนะเนี่ย คือพี่เขาปั้นจริงๆนะคะ อันนี้แอดไปเลื่อนดูเฟซเก่าๆที่เคยโพสต์เอาไว้ ก็คือปั้นจริงๆ ดูเหมือนว่าพี่เขาค่ะจะมีการเปิดร้านสำหรับงานปั้นนี่แหละ แล้วก็จะมีการจำหน่ายในเพจด้วยนะ pre-order ปั้นตัวการ์ตูนหลากหลาย ก็สามารถไปติดตามได้นะคะ โดยเพจที่เป็นสตูดิโอสำหรับงานปั้นของพี่เขาเนี่ยชื่อว่า Rockstar Studio และก็จะมีเฟซส่วนตัวด้วยเดี๋ยวแอดจะแปะไว้ให้ทำออกมาได้สวยขนาดนี้ โอ้ไม่ธรรมดาแล้วล่ะ อันนี้ค่ะฝากทุกคนไปหวีกันเยอะๆนะคะ ฝีมือคนไทยไม่ธรรมดาจริงๆ มันสุดมาก สุดมากสวยมากและก็งานละเอียดมาก และก็เหมือนน้องลิซ่าแบบ 100% เลยค่ะ ฝากไป support พี่เขาด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.